จะพูดอย่างหนึ่งว่า ว่าอะไรวะลืม <laughs> หลายคนบอกว่า ทำไม เวลาสายตาที่มองพี่ฟ้าหรือการกระทำที่ทำกับพี่ฟ้าเนี่ย เหมือนเป็นแฟนกันเลย จะบอกอะไรให้ว่า อยากถามกลับเหมือนกันว่า เวลาคุณ มีพี่น้องหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณไม่แสดงความรักกันหรอ คุณไม่ทำแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่กอดพี่สาวหรอ หรือว่าไม่แซวพี่สาวหรอ ไม่แกล้งพี่สาวหรอ สายตาคุณดูแบบ เกลียดพี่สาวหรอ ก็ไม่ พี่ฟ้าไม่ได้จีบค่ะ พี่ฟ้าไม่เคยบอกว่าพี่ฟ้าจะจีบชา ไฮชมนิวโบ๊ท <laughs> I love ไฮชม หยุมอย่างเดียว เพราะว่ามันคือพี่ คือจะให้ไปตีพี่ฟ้าเหรอ จะให้ไปด่าพี่ฟ้าเหรอ มันก็ไม่ได้ปะ เนี่ย เราเคารพพี่เขาไง ไม่ได้ตดนะ ดึงกางเกงเผื่อมันได้ยิน สายตาไม่เหมือนกัน แล้วคุณเป็นชาเหรอ คุณถึงรู้ว่าสายตาแบบนี้คืออะไร นี่ไม่เคยมีพี่สาวกับพี่ชายอะไรก็ไม่ได้แบบ พี่ไม่ได้สนิทกับพี่ชาย แล้วก็ไม่มีพี่สาว ไม่มีน้อง แล้วพอมีเหมือนพี่ฟ้ามาเป็นมาเป็นพี่สาวคอยแบบว่า คอยสอน คอยเตือน คอยแบบว่า support ให้เราไปในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีไม่ใช่หรอ เราก็ให้เกียรติเขาเคารพเขาไง ไม่พูดละ แล้วแต่จะคิดเลยเหนื่อย ตดได้นะมีคนต่อตด <laughs> มีคน มีคนตดออกไลฟ์ไอ้ที่หน้าไง โคตรดังอะ Save as บ้านชาลอต ไฮลอตยังอยู่ไหม มันก็มีอยู่ตลอดนะ มันเป็นมันเป็นเรือที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร แข่งเรือพายปะที่มันแข่งกันอะไรเงี้ย แข่งกันกู้เรือแข่งกันเข้าเส้นชัยว่าเอ๊ะมันจะมี moment ไหมนะวันนี้มันจะมันจะมาแนวไหนเพราะบางบางวันเรายอมรับว่าแบบเราก็มีแบบว่าตีกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ตีกันไม่ดีนะตีกันแบบ เหมือนที่เห็นในไลฟ์อะหยุ่มกันบ้างอะไรเงี้ยอีกวันนึงอาจจะเออมุ้งมิ้งกันอะไรเงี้ย พี่โยสวัสดีค่ะ รูปที่นอนตักป้าแดดใช่ไหมใช่ แค่เธอโปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป ชาโคคือใครอ่ะไม่เอาหน่วยจะอ้วกขอร้อง แบบมีสติ คิดว่าตอนนี้หลายๆคนน่าจะไม่มีสติ <laughs> เหมือนที่ไฮดี้บอกว่าจิ้นอย่างมีสติแต่ตอนนี้กูไม่มีสติแล้วค่ะด้วยความที่เป็นคู่จิ้นอะไรๆก็เป็นโมเมนต์ได้หมดใช่ไหมแต่ก็อย่าลืมให้เกียรติกันด้วยแค่นั้นแหละไม่เคยว่าเลยนะจะจิ้นอะไรเพราะเข้าใจมันน่ารัก แต่ให้เกียรติกันอย่าลืม ไหว้สวยจังอีกรอบไหมคะ พันสองเท่ากับไปซื้อในมิสแกรนด์ไทยแลนด์นู่น save หน่อย วันนั้นพี่ฟ้าพูดอะไรถึงดึงไมค์ออก จำไม่ได้แล้วแต่ว่าพี่เต๋าบอกให้ดึงไมค์ออกก็เลยดึงเพราะว่า ตอนพี่ฟ้าคือพูดไปเรื่อยแล้วแล้วเวลามันก็ใกล้จะหมดแล้ว โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะ เขามีดีพูแล้วนะ จะมีกี่เรือก็มีได้นั่นแหละไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ว่าอะไรหรอกจะใครจะคู่ใครจะอะไรยังไงขึ้นเรือไหนลำไหนแจวเรือไหนพายเรือไหนก็แล้วแต่ทุกคนแต่แค่ save ความรู้สึกแล้วก็ให้เกียรติ ตัวคนตัวบุคคลที่ที่คุณพูดถึงด้วย สามสี่เก้าเท่ากับสั่งหรือยัง รีวิวลากไปฟัง <laughs> ไม่เอาไม่รีวิวมันมันมันไม่งดงาม อยากเป็นคนในสเปคพี่ชาเหรอ อืม ไม่รู้สิ มาไม่ต้องมาชุดเขียวหรอกมีมีตั้งหลายสีจะเอาสีอะไรล่ะ ไป present งานก่อนได้ค่ะสู้ๆนะคะ อยากให้จิ้นกันแบบสนุกสนุก เพราะทุกคนก็คือครอบครัวเดียวกันนะ แล้วทุกคนก็ต้องทำงานด้วยกัน คิดดูนะหลายๆคนอะเซ็นสัญญามากกว่าหนึ่งปีนะ มันต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน เพราะฉะนั้นเนี่ย รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทยนะคะ สเปคพี่ชาคือวินจบ อืม ไม่เถียง คิดถึงมาดามมาก ไม่กลับมาแล้วมั้ง บินเป็นผีเสื้ออยู่ที่ Tomorrowland นั่นแหละ ไม่คิดถึงน้องน้องแล้วเนี่ย ลูกครึ่งอังกฤษค่ะ ชาวินจบ เขาไปไกลแล้วทุกคน เขาไปไกลแล้ว save live ได้ไหม ชาไม่เคย save live เลยอยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินขี่พรมกับหนู นานๆทีจะมาไลฟ์ สวัสดีค่ะ พี่ตังมี หนูจะมาไลฟ์วันที่หนูแบบไลฟ์ดีกว่า อันนี้ โอเคโยก็ฟันโดนโมนโม love you love you ชาหวังได้นะ ได้เลย ไม่เอาอ่ะ จะเอาเป็นชาวิน ชาวินเท่านั้น ถ้าให้เลือกแจ็คสันกับวินก็จะเลือกวิน อยากให้ไลฟ์บ่อยๆคิดถึงว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจ ชอบตาจังจ้องจนตาแห้ง คอฟันโดนโมนโม ชาวินมีหวังนะคะ อุ้ยสามคนเลยเหรอ อยากเห็นชาแรป แรปไอ้นี่เพิ่งแรปไอ้นี่ได้ Love to Hate Me ชา ชาหวังก็ต่อคิว <laughs> ชาใบได้ปะ วินค่ะ คาฟันโดนโมนโม love you love you ไปต่อคิว นี่ไงก็ต่อคิวอยู่นี่ไง ไม่ได้แทรกคิวเลย ก็ต่อคิวอยู่ทุกคน ทุกคนอย่าว่าสิ เราก็ต่อคิวเหมือนกัน เราต่อมานานแล้ว